วันนี้นะคะเรามาถึง ศูนย์การศึกษาพิเศษเขต สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหน่วยบริการแก้งสนามนางนะคะ
วันนี้ทีมงานของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการนะครับ วันนี้เรามามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับ ในศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้นะครับ ทั้ง สิบเอ็ด คน นอกจากนั้นก็ยังมีผ้าห่มด้วยนะครับสำหรับน้องๆทุกคนเช่นกัน แล้วก็มีตุ๊กตานะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทางน้องๆนะครับ ได้เล่นกันนะครับในที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยวันนี้ก็มีการนำทุนนะครับ ซึ่งเป็นทุนในการปรับปรุงพื้นนะครับ แล้วก็ปรับปรุงหน้าต่างรวมถึงซื้ออุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์เสริมทักษะนะครับ มามอบให้กับทางโรงเรียนด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้ที่บริจาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของหรือไม่ว่าจะเป็นงบประมาณให้กับเราทางมูลนิธินะครับ ได้นำมาทำกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อสังคมแล้วก็เพื่อน้องๆของพวกเราครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราก็มาเป็นผู้รับเหมือนกันนะครับ ก็อย่างน้อยพวกเราก็ขอรับความสุขนะครับ กลับไปจากการที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมกับทางโรงเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาส ในอนาคตนะครับ เราก็คงได้กลับมาที่นี่อยู่บ่อยๆนะครับ